การประปาส่วนภูมิภาคกปภ.จัดงานวันประปาวิวัฒน์ประจำปี 2567 แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความยั่งยืน เสริมสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นทั่วทั้งองค์กรครับนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการ 2 รักษาการแทนผู้ว่าการกปภ.บอกว่าเมื่อครบรอบปีทุกๆปีการประปาส่วนภูมิภาคทั้ง 234 สาขาทั่วประเทศจะนำนวัตกรรมใหม่ๆของแต่ละสาขาออกมาโชว์ออกมาประกวดแข่งขันเนื่องในวันประปาวิวัฒน์ครับ
จากสาขาต่างๆจาก 10 เขต เอาข้อมูลความรู้ต่างๆเอามารวมมาจัดงานในวันนี้เพื่อมีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เป็นการถ่ายทอดเพื่อที่จะทำอย่างไรให้ลดขั้นตอนในการทำงานให้ไวขึ้น เพื่อสุดท้ายเนี่ยก็คือได้การกลับไปสู่การบริการกับประชาชนพี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น
พร้อมร่วมขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กร STRIVER นำพากปภ.สู่ความเป็นเลิศด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปาอย่างยั่งยืนครับ